จากการสอบถามเนี่ยปรากฏว่าคุณครูได้ ประพฤติแบบนั้นจริงๆนะครับก็คือ ได้ ถอดกระโปรงนักเรียน นะครับ แล้วก็คุณครูก็ได้ยอมรับ หลังจากนั้น ผมเองก็จะทำรายงานส่งไปยังเทศบาลนะครับเพื่อให้ผู้บริหารระดับเทศบาลได้รับทราบ เพื่อที่จะ อาจจะลงโทษทางวินัย หรือแก้ปัญหาต่างๆ ส่วนในตัวของเด็กเองนะครับเบื้องต้นก็จะให้ย้ายห้องเรียน นะครับจากอีกห้องหนึ่งไปห้องหนึ่งแล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองว่าเราก็จะสังเกตพฤติกรรมการเรียนของเด็กต่อไป แต่ถ้ามีปัญหายังไงนะครับก็จะได้ร่วมมือกันแก้ไขต่อไปครับจริงแล้ววิธีการลงโทษแบบนี้ มันผิดอยู่แล้วนะครับมันผิดอยู่แล้วแม้กระทั่งตีนักเรียนเนี่ย ตอนนี้กฎหมายก็ห้าม เพราะฉะนั้น พฤติกรรมการลงโทษแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ จริงๆแล้วยอมรับไม่ได้
ไม่เหมาะสม
นะครับ ไม่มีความเหมาะสม ซึ่งผมเองเนี่ย ก็จะได้พูดคุยแล้วก็ ลงโทษตามความเหมาะสมต่อไปครับ ตอนแรก ให้การปฏิเสธบางส่วนแต่บางส่วนก็ยอมรับความจริงนะครับ แต่ก็ไม่ทั้งหมดแต่หลังจากที่ สืบสวนวันนี้ เป็นที่เข้าใจกันแจ่มแจ้งทั้งผู้ปกครองทั้งตัวครูแล้วก็เด็กแล้วก็ได้ข้อสรุปชัดเจนตามที่เสนอไปครับ
พูดถึงครูบุ้งนะ ถ้ารู้จักส่วนตัวครูบุ้งเป็นคนที่ว่ารักเด็กนะ แล้วก็เอาใจใส่ในการเรียนการสอนดี ครูบุ้งเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็เอาจริงเอาจังกับการเรียนการสอนในกรณีที่เด็กที่เขียนไม่ค่อยได้แล้วครูบุ้งก็จะเอามาไว้ที่ข้างโต๊ะแล้วก็สอนเด็กจนได้ แต่เรื่องหยอกล้อเนี่ยครูบุ้งอาจจะหยอกล้อเด็กอะแรง แรงแรงจนว่าบางครั้งเด็กอาจจะร้องไห้จริงๆแล้วถามว่า จิตใจครูบุ้งจริงๆอะครูบุ้งไม่ถึงขนาดที่ว่า ทำร้ายเด็กหรืออาจจะคิดผิดไปนิดนึงในช่วงที่ว่าลงโทษเด็ก นะคะ จริงๆแล้วครูบุ้งเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่ว่า เราเคยย้ายครูบุ้งมาอยู่อนุบาลสอง สังเกตดูว่าครูบุ้งเนี่ยเป็นคนเก็บเด็กหมายถึงลักษณะการเรียนการสอนเนี่ยเก่ง ดีเอาใจใส่บุคลิกภาพการแต่งกายของครูบุ้งเป็นแบบอย่างให้เด็กได้เลยแต่ว่าพอมาพฤติกรรมลักษณะนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เสียใจ และก็ ยอมรับว่า น้องก็ไม่อาจจะไม่บอกความจริงเราทั้งหมดเพราะเราก็พี่ส้มเองก็ผอ.เองก็เพิ่งรู้แล้วก็พี่ส้มก็มาเอาความจริงที่นี่เลย แล้วก็มาความจริงกับผอ.แล้วก็ผู้ปกครองเลยไม่ได้แบบพูดคุยส่วนตัว กะว่าจะมาเอาความจริงกันที่นี่เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบคนโกหกอยู่แล้ว ก็ให้ทางโรงเรียนทำบันทึก แล้วก็ทางกองก็ค่อยสอบตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ว่ากันไปตามระเบียบ ถ้าร้ายแรงก็ว่าตามบทลงโทษของเทศบาลเลยค่ะ
บทลงโทษนี้ส่วนใหญ่เป็นยังไงฮะตามข้อกฎหมาย
มันมีถ้าร้ายแรงจริงๆก็เหมือนกับไล่ออก นะคะ แต่ครูบุ้งเขาเป็นพนักงานจ้างเหมาทั่วไป
ก็วันนี้ได้มาพบท่านผอ.และก็หน่วยงานต่างๆนะคะ ก็คือ ได้ออกมายอมรับสารภาพค่ะว่าได้ถอดกางโปรงน้องจริง แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปเขียนตัวทีจนเสร็จแล้วก็กลับมาใส่ค่ะ แล้วก็ผอ.ก็ได้ บอกขั้นตอนต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับครูประพฤติวินัย แล้วก็ลงโทษต่างๆค่ะให้คุณแม่เนี่ยได้รับฟังค่ะ ตอนแรกก็ยังรู้สึกโกรธนะคะ ที่คุณครูเนี่ยมีการปฏิเสธ มีการไม่ยอมรับความจริงเกิดขึ้น จนได้แบบ เกิดการบังคับแบบ สอบถามเด็กภายในห้องอะค่ะ ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง แล้วก็คุณครูก็ได้ยอมรับความจริงในตอนหลังอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบยัง ไม่พอใจอยู่ดีอะค่ะ เพราะว่า ในตัวของน้องเอวาเนี่ยมีผลกระทบเยอะ เช่น ไม่กล้ามาโรงเรียน ไม่อยากพบคุณครูบุคคลนี้แล้ว แล้วก็มีความอับอายกับเพื่อนในห้องอะค่ะ ก็เลยน้องไม่มาโรงเรียนเลยค่ะเมื่อเช้าค่ะอ๋อก็จะไปที่โรงพักค่ะ มีตำรวจติดต่อมาแล้วค่ะ แล้วก็จะไปที่โรงพักแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะในส่วนของน้องเอวานะคะ อยากให้ทางโรงเรียนเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ว่าถ้าเกิดน้องเอวายังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล ต่อไปเนี่ยจะมีผลกระทบใดๆกับน้องบ้าง เช่น น้องจะเข้าร่วมกับเพื่อนได้ไหม ย้ายห้องไปอยู่ห้องอื่นเนี่ยการเรียนแล้วก็ จะกลัวครูคนเดิมอีกไหมค่ะ สาวค่ะ
ค่ะ
ทำการบ้านไม่เป็นหรือเขียนไม่สวยเนี่ยอันนี้อยากให้คุณครูสอนน้องแบบ หรือว่าถ้าลงโทษน้องใช้วิธีแบบอย่างอื่น เช่นตีน้องหรือว่าพูดสอนน้องบอกไปตามระเบียบอะค่ะ แต่ไม่เห็นสมควรที่คุณครูเนี่ยมาถอดกระโปรงน้องอะค่ะเพราะว่าจะทำให้เด็กอะกระทบมีผลกระทบด้านจิตใจอะค่ะ แล้วก็น้องเอวาก็เลยไม่อยากมาโรงเรียนไม่อยากพบครูบุ้งอะไรแบบนี้เพราะเกิดความ
Về
กลัวค่ะ ใช่ก็คืออยากฝากคุณครูนิดนึงว่าเหมือนครั้งต่อไปเนี่ยค่ะ ถ้าจะลงโทษน้องเนี่ยคือให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมแบบเหล่านี้อะค่ะ จะลงโทษแบบตีน้องคุณแม่อนุญาตค่ะ แต่ให้หลีกเลี่ยงการแบบถอดกระโปรงหรือว่า ล่วงละเมิดสิทธิเด็กตรงนี้ออกไปอะค่ะ ค่ะ
น้องอายค่ะ ก็คือถามว่ารักเด็กไหมในห้องหนูรักทุกคนค่ะแต่ความตั้งใจไม่ได้ว่าจะทำให้น้องลงโทษให้น้องอายค่ะค่ะ แต่ว่าอยากให้น้องได้ในสิ่งที่คุณครูสอนนะคะ
แต่ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าบางครั้งอาจการตัดสินใจของหนูมันอาจจะผิดค่ะ ก็เลยขอโทษค่ะขอโทษผู้ปกครองขอโทษคุณพ่อคุณแม่น้องเอวาอีกครั้งค่ะ
อืม
ก็ต้องดูแลน้องเขาคืออย่างดีเด็กทุกคนที่อยู่ศูนย์นี้ค่ะก็อยู่ที่โรงเรียน เทศบาลอย่างเงี้ยก็คือน้องต้องดูแลเขาอย่างดีถูกไหมคะเพราะว่า เป็นความหวังของผู้ปกครองเขาที่ส่งลูกบุตรหลานเข้ามาถูกไหมน้องเนาะก็คือมาเพื่อต้องการให้ลูกได้มา อยู่ใน ที่ที่เรียนรู้ได้ดีอย่างเงี้ยแต่ครูก็ต้องมีความตั้งใจใช่ไหมน้องมีความรู้สึกว่าตอนแรกที่ทำไปเนี่ย
ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย
ก็ขอโทษผู้ปกครองแล้วก็ไปความดีถึงน้องอีวาแล้วก็ครอบครัวน้องอีวาที่บ้านด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจกับที่เขา สอนมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็โอกาสของน้องคุณครูกับน้องนะคะเป็นเพื่อโทษตรงนี้ เพื่อที่ให้คุณครูได้มาขอโทษกับผู้ปกครองทั้งสองท่านนะคะเพื่อว่าการกระทำความผิดไปโดยน้องเขา น่าจะไม่ตั้งใจคือก็เรียกว่าความคิดความตั้งใจก็คือการตัดสินใจบางเรื่องอาจจะพลาดตรงจุดนั้นนะคะก็เลยอยากจะให้ทางครูขอโทษ ปัญหาอันนี้ เร็วๆนะคะ ทีนี้ก็วันนี้ใช่ไหมคะก็คืออยากให้ คุณครูความบกพร่องของ ที่อาจเกิดขึ้นนะที่ของโรงเรียนแล้วก็ของครูที่กระทำโดยที่ว่าทางเราก็ยังไม่ทราบที่หลังเลยก็คือเหมือนกับเราเป็นพี่เลี้ยงของ
เนี่ยเป็นตรงกลางเนี่ย
เทศบาลอยู่ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ก็ไม่รู้
เร็วอะเขาเนี่ย
ผู้กำกับสวัสดีครับ
ได้โทษออกไปหมดเลยเลยค่ะไอ้น้องเนี่ยรถไปนั่งทำกันบ้านอันนี้คุณครูก็มายอมรับ
จอบยอกเด็กมา บางทีก็จะ คือเด็กอนุบาลนั่นกันไป คุณคนไม่ก็กล้ามาเจอผู้ปกครองแล้ว
อืได้ตั้มครูมุ้งนะครับว่า ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอะไร
ถึงปัญหาอนาคตของเด็กว่าเด็กจะหยุดเรียนที่นี้
เด็กที่นี้
จะดูแลเขาอย่างไรบ้างตรงนี้เป็นมาตรงนี้
คือเด็กก็คือจะไป